เอ่อหนึ่งด้อมของศิลปินหนุ่มหล่ออีกคนนึงจาก Superboy อย่างน้องกาดพลอยสุภานั่นเองนะคะ เขาเป็นเจ้าของแฮชแท็กกาดไม่ใช่การ์ดในโลกโซเชียล เพราะว่าหลายคนเนี่ยมักจะเข้าไปตั้งคำถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยชื่อกาดกกอไก่สระอาดอเด็กเนี่ยนะคะ บางคนก็สับสนว่าต้องออกเสียงยังไงกันแน่นะคะ ก็เลยขอเฉลยให้ตรงนี้เลยว่ากาดออกเสียงแบบผักกาดเนี่ยแหละคุณผู้ฟังไม่ใช่แบบการ์ดอวยพรนะคะ ก็นอกจากแท็กกาดไม่ใช่การ์ดเนี่ยจะเป็นแท็กที่ทำให้เราได้แบบว่าเรียกชื่อเล่นของน้องได้ถูกต้องแล้ว ก็ยังเป็นแท็กที่รวมตัวกันของคนที่ชื่นชอบกาดจนถึงปัจจุบันด้วยนะคะ น้องเป็นคนที่ชอบดื่มชามากๆ โดยเฉพาะชาเขียวจนเขาได้ฉายาเจ้าชายชาเขียว <laughs> แล้วก็อีกหนึ่งคุณสมบัติก็คือบอกว่าเป็นหนุ่มที่ขี้อ้อนมากๆนะ ขี้อ้อนแบบสุดๆ อ้อนในทั้งเพื่อนพี่ๆทีมงาน แล้วก็แฟนๆ แล้วก็ในอีกมุมนึงก็เป็นคนที่ตลกกวนๆสนุกสนานเฮฮานะคะ เหมือนกับ character ในซีรีส์เลย นอกจากความอ้อน ความกวน ความสดใสก็ยังมีโหมดเซ็กซี่ด้วย มีแฟนๆนะคะปารูปเข้ามาใน แฮชแท็ก EFM FANDOM X กาดพลอยสุภา แล้วก็เป็นรูปน้องอยู่ที่ทะเลเนาะ บอกว่าทะเลขาวไหมคะ <laughs> ขาวมากเลยนะคะ ก็เนี่ยแหละก็จะมีรูปเวลาไปทะเล เขาบอกว่าพอมีรูปออกมาทีไรแบบนี้นะคะ อยู่ที่ทะเลเนี่ยแฟนคลับก็คือสั่นไปตามๆกัน หมายถึง น่าจะหมายถึงใจสั่นแหละนะ แล้วส่วนแฟนดอมของกาดเนี่ยตอนนี้ก็ ก็ขึ้นทุกๆวันนะคะ แต่ว่าถ้าอยากจะรู้ว่าความน่ารักของน้องเป็นยังไงเนี่ย นอกจากเข้าไปดูในแฮชแท็กแล้วเดี๋ยวเราจะมารับหนึ่งสายที่เป็นแฟนคลับของน้องด้วยนะคะ ตอนนี้มีหนึ่งคลิปที่เป็นคลิปที่น่าสงสัยใน Twitter ปาคลิปนี้มาโดยเงือกสาวยูนิคอร์นนะคะ เป็นคลิปน่าจะเป็นด้านหลังน้อง แล้วก็ด้านหลังน้องจูเนียร์กำลังเดินด้วยกัน แล้วมันจะมี moment ที่แบบครูฟังเวลาเวลาคนเขาจะแอบจับมือกันน่ะ เขาจะไม่จับเลย เขาจะมีความแบบเกี่ยวเกี่ยวนิดนึงแล้วก็ปล่อยปล่อยลองไปดูได้ แล้วเขาก็มีเอ่อทวีตเอาไว้นะคะ บอกว่าดีใจนะหัวอกคนเป็นแม่เนาะพอได้เห็นลูกกำลังค่อยๆเติบโต ขอให้ทั้งคู่เดินสู่เส้นทางแห่งความสำเร็จ แม้เส้นทางนั้นอาจจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ นี่แล้วก็เป็นแฮชแท็กของ EFM FANDOM X Daddy Ju กับกาดพลอยสุภาด้วย ลองเข้าไปดูได้ เดี๋ยวต้องมาเคลียร์ใจกันในคลิปนี้ด้วยนะคะหนึ่งสายที่เป็นตัวแทนหมู่บ้าน รอตอบคำถามได้เลยหลังเพลงนี้ ว่าคืนนี้เขาเปิดเพลงเพราะเนาะ <laughs> จริงค่ะเห็นด้วย แล้วก็บอกว่าดีเจเป็น shipper แหละดูออก ก็คลิปมันฟ้องอ่ะคุณผู้ฟังอ่ะเดี๋ยวเรามารับหนึ่งสายกันดีกว่านะคะ เป็นแฟนคลับของน้องกาดเนาะสวัสดีคุณเมย์ค่ะ คุณเมย์
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณเมย์คุณเมย์แปลกใจเหมือนแนนไหมตอนที่ได้ยินชื่อน้องตอนแรกว่าน้องชื่อกาด
ค่ะ
แปลกใจไหม หรือไม่แปลกใจเฉย
ก็ไม่แปลกใจนะคะนิดหน่อย
ๆ หรอ แล้ว แล้วเขามีชื่อ ชื่อจริงของชื่อเล่นไหม กาดนี่มาจากอะไร
อ่า กาดคือภาษาเหนือจะแปลว่าตลาดค่ะ ซึ่งน้องเขาก็เป็นคนกรุงเทพแต่ว่าไปอยู่กับคุณแม่ที่เชียงใหม่ก็จะเป็น
อ๋อคุณก็เลยเป็นชื่อเหมือนเป็นชื่อเล่นภาษาเหนือ
เหนือ
อย่างเงี้ยเหรอคะ?
อ่าเป็นชื่อจริงค่ะ ชื่อเล่นของน้องชื่อมอสค่ะ
ฮะ
ค่ะชื่อเล่นของน้องชื่อมอสค่ะ
ชื่อ ชื่อเล่นจริง ๆ ของน้องชื่อมอส
ใช่ค่ะ
อ๋อ แต่ว่าพอไปอยู่ที่เหนือ ก็มีชื่อว่ากาดด้วย
เป็นชื่อจริงเลยค่ะ นายกาดพลอยสุภา
เฮ้ย เฮ้ย ถามจริง
ใช่ค่ะ
อ๋อ ชื่อเล่นชื่อมอส แล้วก็ชื่อจริงคือกาด พลอยสุภา
ค่ะ
นี่เป็นนามสกุลเหรอคะ?
ใช่ค่ะพลอยสุภาคือนามสกุลค่ะ
เฮ้ย เอาจริงคุณเมย์แนนขอสารภาพตอนแรกแนนเข้าใจว่ากาดเป็นชื่อเล่น แล้วพลอยสุภาเป็นชื่อจริง
ค่ะ
ก็เลยสงสัยตอนแรกว่า เฮ้ย ทำไมชื่อเหมือนผู้หญิงเลย อ๋อ พลอยสุภาเป็นนามสกุล ขออภัยนะคะ อะ ถามคุณ เอ่อ เมย์หน่อยดีกว่าว่าไปตกหลุมรักน้องกาดเข้าตอนไหนคะ?
อ่าตอนที่ประกวด Superboy ใหม่ๆเลยค่ะ ก็ได้มีโอกาสดู
อืม
Daily Life นะคะตั้งแต่ต้นเลยค่ะ
อืม ค่ะ
ก็น้องเขาก็เป็นคนแบบแสบๆกวนๆนะคะ แล้วก็สะดุดตารอยยิ้มของเขาค่ะ ยิ้มน่ารักมากค่ะ
เออ อ๋อ สะดุดตารอยยิ้มของเขา ตอนแรกก็หลงรักจาก เขาเรียกว่าอะไรอะ รูปลักษณ์ภายนอกอะเนาะ แต่พอเราได้เท่า
อ่า
ทำความรู้จักกับเขา มีความน่ารักอื่น ๆ ที่เราอยากจะแชร์ทุก ๆ คนไหมคะ?
ค่ะ ก็น้องเขาเป็นคนที่จริงจังนะคะ เวลาที่เขาทำอะไรเนี่ยเขาจะจริงจังมากๆเล่นคือเล่นงานคืองานเลยค่ะ
อืม
เขาเปลี่ยนโหมดตัวเองได้แบบพลิกบทบาทไปเลย
อืม
แล้วเวลาที่เขาจริงจังเนี่ยเขาจะดูเท่มากๆค่ะ
อื
อ่า
ม ก็คือมีทั้งโหมดที่แบบเล่น ๆ สนุกสนานร่าเริง
ใช่ค่ะ
ส่วนโหมดจริงจังเวลาทำงานก็มีด้วยเหมือนกัน
อ่า ใช่ค่ะ
อ๋อ โอเค แล้วโหมดเซกซีล่ะคะ มีไหมคะ? <chuckles>
เซ็กซี่เหรอคะ
เมาท์หน่อยเมาท์หน่อย โหมดเซกซี
อ๋อหมวดเซ็กซี่นี่คือเวลาไปทะเลอะค่ะก็อย่างว่านะคะเห็นรูปนี่คือเต็มทวีตเลยค่ะ
เออ
แล้วก็แบบแฟนคลับก็จะแบบตายแล้วลูกฉันสามขวบทำไมยังสามขวบอยู่เลยทำไมทำแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโพสต์รูปแล้วพอมีแบบ
<chuckles>
อ่าภาพแบบนี้ก็คือแบบอืมแม่แม่ก็แตกตื่นเลยค่ะ
เออ ๆ ห่วงไหม?
ห่วงเหรอคะน้องก็ก็ห่วงนิดหน่อยค่ะ
ห่วงนิดหน่อยเนาะ อืม แต่ว่าถ้าห่วงเยอะกว่านี้ เดี๋ยวเราเองก็จะไม่ได้ดูด้วยว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ
<laughs> แล้วเคลียร์ใจหน่อย เรื่องคลิปอะ เห็นคลิปเหมือนกันเปล่า
คลิป
คุณเมย์
เห็นค่ะเห็นค่ะ
เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ?
โอ้ยอันนี้เป็นอ่าน่าจะเป็นเพราะว่าเขาเป็นคู่จิ้นกันด้วยค่ะ
เหรอ แต่ว่าอันนั้นมันเหมือนเป็นแบบเดินเล่นชิล ๆ ไม่น่าจะเหมือนเป็นการถ่ายทำอะไรสักอย่าง มันอืม
อ่าอันนั้นก็จะเป็นเหมือนไปถ่ายทำแต่ว่าตรงนั้นอะณณตอนนั้นน่ะไม่ได้ถ่ายทำนะคะน่าจะเป็นเรื่องจริงค่ะ
นั่นน่ะสิ คุณเมย์เห็นเหมือนที่แนนเห็นใช่เปล่า
<chuckles>
เขามีแบบ
ใช่ค่ะเห็นค่ะ
ความแบบเขี่ย ๆ กันนิดหนึ่งอะเนาะ
อ่าใช่เขาคู่นี้เขาก็จะดูแลกันดีอยู่ตลอดนะคะ
อา โอเค อะ ทีนี้บอกความน่ารัก บอกความประทับใจไปแล้ว ฝากผลงานน้องหน่อยว่า ใครที่อาจจะยัง <tsk> อาจจะเคยผ่านตาน้องมาบ้าง แต่ว่าไม่ได้ติดตามอย่างใกล้ชิด อะไรอย่างเงี้ย ช่วงนี้มีผลงานอะไรให้เราเสพได้บ้าง แล้วเราอาจจะได้ถูกตกเข้าไปในด้อมของ เอ่อ น้องกาด
ค่ะก็อย่างเช่นผลงานที่ผ่านมานะคะก็เป็น Gen Y The Series นะคะ
อืม
แล้วก็มี Bad Roommate ลวงลับจับเมทที่เล่นกับคู่กับพี่จูคนที่เขาแตะๆมือกันนั่นแหละค่ะ
Daddy จูอะเนาะ ชั่วโมงแรกเออ
ใช่ค่ะใช่ อ่ะแล้วก็ผลงานที่กำลังจะมีนะคะจะเป็น Gen Y The Series ซีซั่นสองนะคะน้องก็เล่นเป็นแสนแสบก็คือเป็นอ่าเด็กปีหนึ่งคณะนิเทศศาสตร์อะไรเงี้ยค่ะก็ไปดูกันได้แล้วก็มีอ่ารักวุ่นวายในรถแซบนะคะเล่นเป็นปั้นเรื่องนี้ก็จะได้เล่นเกี่ยวกับการทำอาหารซึ่งน้องเขาก็เป็นคนที่ชอบทำอาหารมากๆอยู่แล้วด้วยค่ะ
ค่ะ อืม อืม อืม
อ่าผลงานค่ายเพลงของ Hunter Records นะคะ เอฟ ทู เค เป็นดูโอกับพี่เฟอร์กี้ค่ะ
โอเค แล้วก็ เอ่อ <tsk> ในที่สุดแล้วเนี่ย เราจะได้มีชื่อด้อมกับเขาบ้างไหม สำหรับด้อมนี้
อ่าอันนี้ก็ต้องดูกันต่อไปคิดว่าน่าจะมีแน่นอนอยู่แล้วค่ะ
อืม มีชื่อในใจหรือชื่อที่เขาเคยโหวต ๆ กันไหมคุณเมย์ ลอง ลองแบบพูดมาสักชื่อ สอง ชื่อ อะไรอย่างเงี้ย อยากรู้
อ่าน้องกาดเหรอน้องกาดส่วนใหญ่แล้วตอนนี้ทุกคนจะแทนตัวเองว่ามัมมี่อะนะคะแต่ว่าก็ไม่แน่ใจว่าจะมันก็มีชื่อด้อมแบบนี้หลายหลายหลายด้อมแล้วนะคะก็อาจจะมีอะไรนะน้องกาดเคยเรียกว่าคุณความรักอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
เป็นคุณความรักของเขา
อืม อืม คุณความรักของเขา เออ อะ เดี๋ยวเราลองติดตามต่อไปเนาะว่า น้องเขาจะมีชื่อด้อมว่าอะไรนะคะ อย่างของ Daddy ก็จะเป็นคุณแฟนครับ
ใช่
ของน้องกาดจะเป็นอะไรดีอะ คุณแฟนค่ะ
<chuckles>
<laughs> อย่าเลย
อ๋อเดือน
ๆ ให้น้องเขาเป็นคนตั้งเองดีกว่า ขา อะไรนะคะคุณเมย์
ใช่ค่ะ เดือนนี้ก็คือเป็นเดือนเกิดของน้องเขาด้วยนะคะ
อ้าว เหรอ
ทาง ใช่ค่ะทางบ้านแฟนคลับอะค่ะเขาก็จะมีทำบุญวันเกิดน้องนะคะแล้วก็มีงานมีตด้วยค่ะแต่ว่างานมีตก็คงต้องเลื่อนไปก่อนเนื่องจากสถานการณ์ในปัจจุบันอะนะคะ
ค่ะ อ๋อ น้องเกิดวันไหนคะ?
ยี่สิบมิถุนาค่ะ
อืม โอเค อะ เดี๋ยวให้คุณเมย์อวยพรล่วงหน้า อวยพรล่วงหน้าไปตั้ง สิบเก้า วันเลยนะ อวยพรล่วงหน้าไปเลย สิบเก้า วันคุณเมย์ แล้วก็ รวบมัดความในใจต่าง ๆ ที่คุณเมย์อยากจะบอกกับน้องในช่วงนี้ที่ไม่ได้เจอน้องด้วย
อ๋อได้ค่ะ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวบอกความในใจก่อนแล้วกันนะคะ
ได้เลย
ก็อยากจะขอบคุณน้องกาดนะคะ ที่ไม่เคยทิ้งความฝันเลย ขอบคุณที่ตัดสินใจมาประกวดรายการ Superboy ในวันนั้นนะคะ จนทำให้ความฝันของน้องเนี่ยมันเป็นจริงแล้ว
อืม
ได้มายืนอยู่ณจุดๆนี้ให้พวกเราได้รักได้มีความสุข ขอบคุณในความใส่ใจแฟนคลับ ด้วยการที่น้องเขาจะคอยเป็นกำลังใจให้กับแฟนคลับนะคะ โดยการผ่านไลฟ์เขาจะไลฟ์ของเขาทุกสัปดาห์เลย ผ่านแอปพลิเคชัน TikTok เนาะ
อืม
อยากบอกน้องกาดว่าจงเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเอง สู้ให้สุดในสิ่งที่อยากจะทำหรือว่าอยากจะเป็นนะคะแล้วไม่ว่าน้องจะทำอะไรเนี่ย
อืม
เราจะคอยอยู่เคียงข้าง แล้วก็สนับสนุนน้องเสมอ
อืม
อย่าหยุดพัฒนาตัวเองนะคะสุดท้ายนี้ก็อยากให้น้องมีความสุขนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพร่างกายตัวเองให้แข็งแรงปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า นะคะ สาธุเก้าเก้าค่ะ น้องกาด
<chuckles>
<laughs>
มีสาธุ เก้าเก้า ด้วย โอ๊ย
ใช่ค่ะ สาธุเก้าเก้านี่คือน้องกายเขาน่าจะค่ะชอบเล่นกับแฟนคลับนะคะเวลาที่อยากขอให้ขออะไรไหมก็สาธุเก้าเก้ามานะครับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะ อ๋อ โอเค แต่ว่าเดี๋ยวถัดจากนี้ไป เดี๋ยวคุณเมย์อวยพร แล้วเดี๋ยวเราจะแบบว่า เอ่อ อัดคลิปเสียงนี้เอาไปแบบถ่ายทอดเป็นข้อความแล้วแท็กไปหาน้อง น้องอาจจะต้องเป็นคนที่สาธุ เก้าเก้า ให้กับคำอวยพรของคุณเมย์นี้
<laughs> โอเคค่ะ
ค่ะ
ก็อยากให้น้องดูแลรักษาตัวเองนะคะ พักผ่อนให้มากๆ
อืม
ก็วันเกิดปีนี้ก็พวกเราก็ไม่รู้จะมีอะไรอะไรให้นะคะ ก็ไปร่วมกันทำบุญกับของน้องเขามาแล้วนะคะ แล้วก็อยากให้น้องทำตามความฝันของตัวเองให้ถึงที่สุด
อืม
อยากเป็นอะไรอยากทำอะไรอย่างที่บอกค่ะ ก็คืออยากให้น้องเต็มที่กับชีวิต อย่าหยุดพัฒนาตัวเองแค่นั้น แล้วก็พวกเราจะอยู่เคียงข้างแล้วก็สนับสนุนน้องเสมอ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ Happy Birthday ล่วงหน้าค่ะ
สาธุ เก้าเก้า นะคะ
สาธุเก้าเก้าค่ะ
<chuckles> โอเค วันนี้เพลงที่ขอให้น้องคือเพลงอะไรคะคุณเมย์
อ่าเป็นเพลงแค่คุณของ Musketeers ค่ะ เพราะว่าอยากให้เพลงนี้แบบว่าเป็นตัวแทนคำสัญญาว่าพวกเราจะรักแล้วก็สนับสนุนน้องกาดตลอดไปค่ะ สัญญาค่ะ
ได้เลย ขอบคุณคุณเมย์มากนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัส